ช่วงนี้พิเศษจริงๆนะครับเรามีบทสัมภาษณ์ผู้บริหารที่กำลังจะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับบริษัทศักดิ์สยามลิสซิ่งเคาะราคาหุ้น
ค่ะ
ไอ พี โอ ที่ สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์นะครับ แปด ธันวาคมนี้จะเข้าสู่การเทรดกันแล้วนะครับเป้าหมายการเติบโตเป็นอย่างไรโอกาสความโดดเด่นของหุ้นตัวนี้เป็นอย่างไรติดตามจากบทสัมภาษณ์พิเศษครับ
เชิญค่ะ คุณผู้ชมคะ ปัจจุบันมีความต้องการเข้าถึงแหล่งเงินทุนค่อนข้างสูงและค่ะ มีความต้องการใช้เงินทั้งในภาคธุรกิจทั้งในภาคครัวเรือนนะคะ จึงเป็นโอกาสการตลาดให้กับกลุ่มธุรกิจสินเชื่อรายย่อย ซึ่งในวันนี้นะคะ เรามีความน่าสนใจของบริษัทที่เตรียมเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย นั่นก็คือทางด้านของศักดิ์สยามลีสซิ่งนั่นเองค่ะความน่าสนใจของตัวบริษัทเป็นอย่างไรนะคะ เพราะว่าเขาตั้งเป้าเติบโตถึง สอง เท่าในระยะเวลา สาม ปีต่อจากนี้นะคะ ไปพูดคุยกันค่ะกับคุณศิวพงษ์บุญสาลี กรรมการผู้จัดการจากบริษัทศักดิ์สยามลีสซิ่ง จำกัดมหาชนหรือตัวย่อว่า SAK ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ขอสอบถามเลยนะคะ คุณศิวพงษ์คะ ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะให้คุณผู้ชมนะคะ ได้มีโอกาสเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจในตัวธุรกิจของศักดิ์สยามลีสซิ่งนะคะ เราทำธุรกิจอะไรบ้างคะ แล้วก็มีความโดดเด่นด้านไหนบ้างนะคะ
ครับ ศักดิ์สยามเป็นผู้ให้บริการสินเชื่อรายย่อยนะครับเราให้บริการสินเชื่อกับประชาชนโดยทั่วไปนะครับฐานลูกค้าของเราแล้วก็สาขาอยู่ในภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันนี้มีสาขาอยู่ทั้งสิ้นจำนวนห้าร้อยสิบเก้าแห่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีฐานลูกค้าอยู่ประมาณ สองแสน กว่ารายนะครับจากจำนวนทั้งหมดนี่ประมาณ ห้าแสน กว่านะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรามี พอร์ตสินเชื่อปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณ หกพัน ล้านต้นๆครับ
ค่ะ ความโดดเด่นของเราล่ะคะ ในพื้นที่เองเรามีความเข้าใจเข้าถึงใช่ไหมคะ ตัวลูกค้าด้วย อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะให้บริการเขาได้อย่างตรงจุดตรงใจได้มากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ
ครับธุรกิจการให้การให้
ค่ะ
รายย่อยนี่เป็นธุรกิจที่มีการแข่งขันสูงครับ
ค่ะ
ศักดิ์สยามเองก็เน้นนะครับในเรื่องของ การให้บริการที่ตรงกับความต้องการของลูกค้าให้ได้มากที่สุด
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของเรานี่มีอยู่ถึงสี่แบบนะครับก็โดยหลักแล้วก็จะเป็นสินเชื่อทะเบียนรถนะครับรองลงมาก็จะเป็นสินเชื่อรายย่อยเพื่อการประกอบอาชีพภายใต้การกำกับหรือว่า
ค่ะ
Nano Finance นะครับถัดไปก็จะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็สินเชื่อเช่าซื้อครับทั้งหมดนี้นะครับก็เพื่อให้เกิดความหลากหลายแล้วก็เกิดความสะดวกแก่ประชาชน
ค่ะ
ในการที่จะเข้าถึงบริการและสามารถที่จะตอบสนองความต้องการทางด้านการเงินของเขาได้ให้ได้มากที่สุดนะครับ
ค่ะ แน่นอนนะคะว่าในภาพรวมเนี่ยนะคะ ถ้าหากว่าเรามองไปความสามารถในการแข่งขันของเราในธุรกิจนะคะ ณ ปัจจุบันเป็นยังไงบ้างนะคะ
ครับ อย่างที่เรียนครับก็
ค่ะ
ธุรกิจนี้มีการแข่งขันสูงนะครับโดยเฉพาะถ้าเราดูจาก
ค่ะ
บริษัทที่เข้าตลาดมาก่อนนะครับก็ ก็สองเจ้าใหญ่ๆนะครับหรือว่าอาจจะมีอีกที่หนึ่งที่ว่ามีโฆษณาทางทีวีเยอะๆนะครับท่านก็พอจะ
ค่ะ อืม
เห็นภาพได้ว่าธุรกิจนี้มีการแข่งขันที่ค่อนข้างจะรุนแรงแต่ว่า
ค่ะ
ขนาดของตลาดนะครับเนื่องจากว่า ลูกค้าของเราเนี่ยเป็นลูกค้าที่อยู่ในต่างจังหวัดนะครับโดยเฉพาะเป็นประชาชนที่อยู่ใกล้ชิดหรือว่าอาจจะเป็นประชาชนที่ทำ อยู่ในภาคเกษตรโดยตรงนะครับ
ค่ะ
ทำให้ มีฐานลูกค้าที่ค่อนข้างจะกว้างขวางนะครับสามารถขยายออกไปได้เกือบจะทุกที่ทั่วประเทศไทยนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยตลาดนี้ก็เพิ่งถูก regulate หรือว่าถูก กำกับดูแลโดยภาครัฐนะครับผมก็คิดว่ายังมีโอกาสอีกมากนะครับอีกมากที่ สำหรับผู้ประกอบการในปัจจุบันนะครับที่จะ สามารถเข้ามาปรับตัวนะครับให้เข้ากับมาตรฐานที่ที่ทางราชการกำหนดแล้วก็สามารถที่จะใช้โอกาสนี้ในการสร้างนะครับสร้างฐานลูกค้าขยายฐานลูกค้าให้กว้างแล้วก็ไปไกลยิ่งกว่าเดิมนะครับ
ค่ะ ก็จะเห็นภาพของโอกาสนะคะ ในการที่จะทำธุรกิจให้เติบโตมากยิ่งขึ้นในอนาคต แต่ก่อนอื่นที่จะไปมองถึงแผนเป้าหมายนะคะ ในระยะเวลา สาม ปีข้างหน้า อยากจะขอให้คุณศิวพงศ์เนี่ยนะคะ ช่วยเล่าย้อนหลังหน่อย ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ สำหรับการตอบรับของประชาชนหรือว่าลูกค้าของเราที่มีต่อผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ
ครับ
ค่ะ
ด้วยความที่เราตั้งใจนะครับบริการกับลูกค้าด้วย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 ความโปร่งใสเป็นธรรมและด้วยความเป็นมิตรนะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้ศักดิ์สยามนี้สามารถที่จะ สร้างลูกค้าเพิ่มได้นะครับลูกค้าเดิมที่เป็นลูกค้าของเรานั้นก็ไม่ได้หนีหายไปไหนนะครับแต่กลับมีลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆ ผลประกอบการในด้านของ พอร์ตสินเชื่อก็ดีในด้านของรายได้ก็ดีหรือว่าผลกำไรสุทธินะครับค่าเฉลี่ยตลอดช่วงสามปีที่ผ่านมาก็คืออยู่ที่
ค่ะ
ไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนั้นคือค่าเฉลี่ยในช่วงสามปีที่ผ่านมาแล้วเราก็คิดว่าเราจะสามารถที่จะรักษานะครับการเติบโตนะครับในระดับอัตราที่ใกล้เคียงกันนี้ไว้ได้ไปไปอีกอีกในอีกระยะอย่างน้อยก็สามปีข้างหน้าครับ
ค่ะ ค่ะ และแน่นอนนะคะว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ ประเทศไทยก็ได้รับผลกระทบไม่น้อยจากเรื่องของโควิด สิบเก้า เหมือนกันนะคะ ในช่วง เก้า เดือนแรกเนี่ยความต้องการสินเชื่อเพิ่มมากยิ่งขึ้นไหมคะ แล้วมันส่งผลทำให้พอร์ตสินเชื่อโดยรวมของเราเติบโตขึ้นด้วยหรือเปล่าคะ
ครับลูกค้าของเรานี่
ค่ะ
นำ นำเงินเงินที่เข้ามาขอสินเชื่อกับเรานะครับเขานำเงินที่ได้นำไปใช้เพื่อการลงทุนส่วนใหญ่จะใช้เพื่อการลงทุนไม่ว่าจะเป็นการลงทุนใน
ค่ะ อ่า
ด้านการเกษตรโดยตรงหรือว่านำไปลงทุนค้าขายนะครับอยู่ใน
ค่ะ
ในตลาดที่อยู่ในในต่างจังหวัดนะครับหรือว่าเอาไปลงทุนทำเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
ในช่วงที่สภาวะเศรษฐกิจค่อนข้างจะซบเซานะครับอันเนื่องมาจากมาตรการการควบคุมโรคโควิดที่ทำให้ไม่สามารถจะค้าขายหรือว่าดำเนินกิจการหรือว่าเดินทางข้ามจังหวัดได้อย่างสะดวกนะครับในช่วงนั้นก็
ค่ะ ค่ะ
เป็น เศรษฐกิจก็จะถือว่าค่อนข้างจะจะไม่ค่อยดีโดยเฉพาะเศรษฐกิจท้องถิ่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ความต้องการสินเชื่อก็จะชะลอลงนะครับชะลอลงลูกค้าของเราก็จะนำคืนนำเงินมาคืนนะครับนำเงินสินเชื่อมาคืนมาคืนแล้วเขาก็บอกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ยังไม่ขอกู้ต่อนะครับยังไม่ขอกู้ต่อนะครับก็จะชะลอมันมาเริ่มดีขึ้นอย่างชัดเจนก็คือเมื่อรัฐบาล
อ่า ค่ะ
เริ่มยุตินะครับเริ่มผ่อนคลายมาตรการการควบคุมเมื่อตอนประมาณเดือนมิถุนายนประกอบกับช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ฝนเริ่มมาพอดีนะครับประชาชนก็
ค่ะ อืม
คือเกือบครึ่งประเทศนะฮะซึ่งเป็นพี่น้องเกษตรกรก็ มีความหวังแล้วก็พร้อมที่จะลงทุนนะครับกับกับการเพาะปลูกนะครับในฤดูกาลต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ ฟังแบบนี้แล้วนะคะ รู้สึกถึงความมีคุณภาพของตัวหนี้เลยนะคะ เพราะว่าคือเขาอ่ะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใช้ แต่เขาก็ยังจ่ายตรงเวลา
ครับ
นะคะ แล้วก็ยังมีโอกาสของการเติบโตที่รออยู่ตามภาวะเศรษฐกิจที่ฟื้นตัว ดังนั้นในช่วงระยะเวลาหลังจากนี้นะคะ แผนการของเราเราเข้ามาในตลาดหุ้นนะคะ เราเตรียมแผนที่จะนำเอาใช้เงินทุนหมุนเวียนนี้ไปทำอะไรบ้างคะ
ครับ ที่ผ่านมาศักดิ์สยามนี่สามารถเติบโตมาได้โดยตลอดนะครับในเรื่องของในด้านของจำนวนสาขาในด้านของปริมาณลูกค้านะครับแล้วก็พอร์ตสินเชื่อแต่มันเป็นการเติบโตโดยใช้
ค่ะ
ทุนนะครับโดยใช้เงินจากจากสถาบันการกู้ยืมสถาบันการเงินเป็นหลักนะครับ
ค่ะ อืม
เราก็เชื่อว่าถ้าเราจะเติบโตให้ให้ได้มากกว่านี้ให้บริษัทมีความ มีขนาดใหญ่กว่านี้นะครับ
ค่ะ
เราจำเป็นที่จะต้องเข้ามาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับเพื่อที่จะสามารถระดมทุนหรือว่าออกเครื่องมือทางการเงินอื่นๆนะครับเพื่อจะนำเงินมาใช้
ค่ะ
สนับสนุนการขยายกิจการนะครับให้ให้ให้กว้างขวางออกไปมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เอ่อ จะเห็นบอกว่าเตรียมแผนที่จะลงทุนในเรื่องของเทคโนโลยีและนวัตกรรมด้วยใช่ไหมคะ
ครับอันนี้ก็คือเราเราก็ตั้งใจว่า
ค่ะ
เมื่อ จำนวนสาขาเพิ่มขึ้นนะครับปริมาณลูกค้ามากขึ้นนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องมีระบบสำหรับการให้บริการสารสนเทศนะครับโดยเฉพาะในด้านของระบบการให้บริการสินเชื่อในส่วนที่
ค่ะ
เป็นการให้บริการถึงถึงประชาชนที่เป็นลูกค้าโดยตรงเนี่ยจะต้องจะต้องพัฒนาและปรับปรุงนะครับต่อไปนี้ก็จะต้องปรับเปลี่ยนขึ้นไปสู่ยุคของของของฟินเทคให้มากขึ้นครับ
ค่ะนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากจะให้คุณสุริวพงศ์นะคะ ช่วยฝากทิ้งท้ายเอาไว้ให้กับคุณผู้ชมสักหน่อยนะคะสำหรับโอกาสความสำคัญนะคะ ความน่าสนใจในการลงทุนผ่านตลาดหุ้นไทยในตัวของบริษัทศักดิ์สยามลีสซิ่งนะคะ
ครับ ศักดิ์สยามลิสซิ่งเป็นบริษัทที่มีความสามารถนะครับแล้วก็มีศักยภาพในการแข่งขันคือเราแข่งขันกับผู้ประกอบการอื่นในธุรกิจเดียวกันนี้มาโดยตลอดนะครับ
ค่ะ
และเราก็สามารถที่จะขยายงานแล้วก็สร้างความเติบโตมาได้อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันและอัตราที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับน่าสนใจ
ค่ะ
เรายังเชื่อมั่นนะครับในศักยภาพทางด้านนี้ของเรานะครับแต่การที่เข้าตลาดไปแล้วเนี่ยเราจะมีทรัพยากรเราจะเข้าถึงทรัพยากรได้มากขึ้นนะครับที่จะนำมาใช้ในการ ขยายฐานลูกค้านะครับเพิ่มจำนวนสาขาให้กว้างขวางมากขึ้นแล้วก็ลงไปในรายละเอียดนะครับของพื้นที่เช่นจากเดิมสาขาของเราอยู่ในระดับอำเภอก็จะสามารถลงไปได้ถึงในระดับตำบลในอีกหลายๆพื้นที่นะครับ นอกจากนี้แล้ว ความสามารถในการขยายกิจการซึ่งผมคิดว่าเรายังสามารถไปได้อีกมากนะครับคือ จากฐานที่เรามีอยู่ถึงห้าร้อยสิบเก้าสาขานะครับจากปริมาณลูกค้าที่มีอยู่จากจำนวนพนักงานที่มีอยู่ หนึ่งพันหกร้อย กว่าคนนะครับซึ่งเราก็ได้เตรียมการเอาไว้สำหรับการที่จะขยายงานต่อไป อย่างต่อเนื่องนะครับอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่จะได้กลับมาก็คือ ระดับก็คือรายได้นะครับรายได้ที่จากการให้บริการสินเชื่อที่จะเข้ามามากขึ้นในแต่ละปีนะครับแล้วก็ จะน่าจะหมายถึง ผลประกอบการที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องในแต่ละปีด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วก็อยากจะขอฝากว่า เมื่อถึงวันหนึ่งนะครับ ศักดิ์สยาม ก็จะนำสิ่งที่เราได้รับนะครับนำทรัพยากรที่เรามีมากขึ้นนำคุณค่า กลับไปเป็นคุณค่าให้กับสังคมไทยนะครับโดยการสร้างบริการ ทางด้านการเงินนะครับที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปให้กับพี่น้องประชาชนครับขอขอบคุณครับ
ค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะเป็นหุ้นน้องใหม่นะคะที่จะเข้าจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยนะคะในตลาดเซ็ตนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นหุ้นน้องใหม่แต่ว่ามีความเชี่ยวชาญนะคะแล้วก็สามารถเข้าใจพฤติกรรมของลูกค้าในพื้นที่ที่ถือว่าเป็นสินเชื่อรายย่อยในระดับภูมิภาคได้เป็นอย่างดีนะคะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะลงทุนได้แหละค่ะเดี๋ยวต้นเดือนธันวาคมนี้นะคะจะเข้าสู่ตลาดหุ้นไทยกันแล้ววันนี้ขอบพระคุณสำหรับข้อมูลที่น่าสนใจค่ะ
ขอขอบคุณครับ
ถือเป็นหุ้นที่น่าสนใจนะครับพื้นฐานแข็งแกร่งสาขาครอบคลุมแล้วก็มีพอร์ตสินเชื่อที่ปริมาณสูงด้วย
ใช่ค่ะเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้นะคะมาอัปเดตกันได้ในรายการของเรานะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วพรุ่งนี้
ครับ
สิบโมงห้านาทีกลับมาพบกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ